สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเสือหิวกันอีกหนึ่งคลิปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาชวนเพื่อนๆทำหมึกไข่ผัดกะเพรากันสำหรับวันนี้นะคะ วัตถุดิบของเราก็มี นี่เลยค่ะ วันนี้เราได้ปลาหมึกไข่ มาครึ่งกิโลกรัมนะคะ ตอนที่เราซื้อมาเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ล้างทำความสะอาดนะคะเขาด้วยเกลือป่นแล้วเราก็หั่นเป็นชิ้นลักษณะแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะมีใบกะเพรา พริกจินดาสีแดงกับกระเทียมโขลกรวมกัน ใส่พริกเผ็ดตามชอบเลยนะคะ น้ำมันพืช น้ำปลา ซอสหอยนางรม ซอสปรุงรส น้ำตาลทราย ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมวิธีการทำนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วอย่าลืมติดตามบน Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือผัดกันเลยค่ะ น้ำมันพืชประมาณ 3 ช้อนโต๊ะ น้ำมันร้อนแล้วเราจะใส่พริกกับกระเทียมลงไป เผ็ดได้ตามชอบเลยนะคะ เดี๋ยวเราผัดให้พริกมีกลิ่นหอมฉุนก่อนค่ะ พริกหอมใช้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่หมึกไข่ลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราเติมน้ำล้างโคกลงไปนิดนึงค่ะ เดี๋ยวเราปรุงรสชาติกันเลยค่ะ เราใส่ซอสหอยนางรมนะคะ เราเตรียมไว้ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรสเราใส่ช้อนหนึ่งค่ะ น้ำปลาเราเตรียมไว้ 1 ช้อนใส่ขอบขอบกระทะค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทราย เราใส่ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ นี้เราก็ผัดแล้วรอให้ปลาหมึกสุกค่ะ ปลาหมึกเขาจะสุกง่ายอยู่แล้วค่ะ เพื่อนๆก็ชิมรสชาติกันได้เลยนะคะ รสชาติของหมึกไข่ผัดกะเพรานะคะ เพื่อนๆก็ชิมรสชาติได้ตามที่เราชอบเลยค่ะ ใครชอบเค็มชอบหวานก็ชิมกันได้เลยค่ะ ตอนนี้ปลาหมึกเราก็สุกแล้ว รสชาติก็ถูกปากเราแล้ว เราใส่ใบกะเพราลงไปเลยค่ะ ขั้นตอนสุดท้าย เราก็ผัดให้ใบกะเพรานะคะ พอสลบ ใช้ได้แล้วค่ะ ทุกอย่างสุกแล้วเราปิดแก๊สกันเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะหมึกไข่ผัดกะเพราก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่วันนี้เสือหิวนำมาฝากกันก็ฝากเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วอย่าลืมติดตามบน Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะสำหรับวันนี้เสือหิวต้องขอขอบคุณมากและพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ